สวัสดีครับไร่อรหันต์ครับศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนิน โคราชครับ พบกันวันนี้ 18 กันยา 2564 นะครับ 18 กันยา 2564 นะครับ วันเสาร์วันเบาๆ วันสบายๆ เรามากินฝรั่งกันนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งหงเป่าสือ ข้างนอกเขียว ข้างในแดง กรอบ หวาน เนื้อแน่น เม็ดน้อย แดงเลยครับ ข้างนอกเขียวข้างในแดง ฝรั่งพันธุ์นี้ ยังไม่มีขายในซุปเปอร์มาร์เก็ต ยังไม่มีขายในท้องตลาด มีก็มีน้อยมาก แล้วก็ยังไม่มีขายในคลองถมตลาดนัดต่างๆ เพราะเป็นพันธุ์ ถือว่ายังใหม่ไหม มันก็ไม่เชิงว่าใหม่เท่าไหร่ ก็มันก็มาประเทศไทยนานแล้วนะครับ คือสำคัญคือสวนที่เขาปลูกนะครับ ขายแค่ในหมดสวน ขายแค่ในสวนมันก็หมดแล้วนะครับ เพราะมันข้างนอกเขียวข้างในแดงเหมือนแตงโมนะครับ เหมือนกับแตงโม แล้วหงเป่าสือเนื้อมันจะแน่นกว่านะครับ เนื้อมันจะแน่นกว่า มันจะกรอบกว่า สำคัญคือหวาน เม็ดน้อยนะครับ นั้นดูให้เห็นความแดงข้างใน ข้างนอกเขียว ข้างในแดง ความใหญ่ พอๆกับกิมจู พอๆกับหวานพิรุณนะครับ ครับ ฝรั่งพันธุ์นี้อนาคตไปอีกไกล ต้องรีบปลูก ต้องรีบปลูก ของแรกมาเป็นกิ่งทาบ ต้นละ 200 บาท หนึ่งกล่องใส่ได้สี่ต้น ค่าส่งกล่องละ 160 บาท เป็นกิ่งทาบแบบนี้ครับ บางต้นก็ติดดอกแล้วเห็นไหมครับ บางต้นก็ติดดอกมาแล้วแบบนี้นะครับ เป็นกิ่งทาบ ใต้รอยทาบก็จะเป็นตอธรรมดานะครับ ตอฝรั่งขี้นกธรรมดานะครับ ก็ทักทายเข้ามาได้ครับ ก็มีเรื่อยๆแหละครับ เรื่องของฝรั่งหงเป่าสือแบบนี้ ก็กิ่งพันธุ์ก็ออกมาได้เรื่อยๆนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามา ซื้อของซื้อต้นไม้ให้ทักไปทาง LINE ID 0805069500 ID 0805069500 ให้ใส่ตรงช่องหมายเลขโทรศัพท์ด้วยครับ มันจะมีช่องไลน์ ID กับช่องหมายเลขโทรศัพท์ ให้ใส่ตรงช่องหมายเลขโทรศัพท์ 0805069500 แต่ถ้าจะโทรมาปรึกษาหารือ มาพูดมาคุยกันให้โทรมาเบอร์โทรศัพท์ 0872321139 หงเป่าสือครับ ต้องรีบปลูกครับ หวาน อร่อย กรอบ นอกเขียวในแดง ต้นพันธุ์ต้นละ200 บาท กิ่งทาบสูงก็ผมยืนก็นี่ครับ เอวก็ประมาณเมตรหนึ่ง บวกลบนิดหน่อย ต้นละ200 บาท เป็นกิ่งทาบ 1 กล่องใส่ได้ 4 ต้น ค่าส่งกล่องละ160เอากี่ต้นก็ได้ ค่าส่งกล่องละ160ส่งทั่วไทยครับ